สวัสดีเอฟซีทุกคนเนาะ เอา มื้อนี้พี่น้อง วันที่เท่าไหร่ก่อน วันที่ 7 ติ อันนี้นอยเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอย คันคลิปใดข่อยว่าข่อยเขียนตั้งแต่ว่าลาวหื้อนอยนั่นน่ะ ก็คันว่าลาวก็เขาเอาแข่งแต่ลาวสองลาวนั่นล่ะ ลาวสตาร์กับลาวพัฒนา อันมื้อวานนี่มันก็เข้าถึงลาวสตาร์ ถึงลาวพัฒนา เอาวันนี้นอยเด้อ นอยก็คือนอย พี่น้องบ่ต้องไปซื้อหลาย คันซื้อหลายหวยมันบ่คุ้มทุน เอาลองเสี่ยงตัวเดียวนี่ล่ะ นอยเนาะ นอยเนาะ นอยเด้อพี่น้อง นอยเด้อ ซื้อเลขกันจะไปซื้อหลายอัน เป็นแนวทางจะไปซื้อหลายอัน คันว่าข่อยเสี่ยงทายเบิ่ง คันว่ามันสิเข้านอยคือนอย จะบ่ต้องไปซื้อหลายเลขดอก คันว่าลาวคือลาว เขานอยคือนอย อันนี้นอยเด้อ นอยเด้อ ของมงตินาบ่นอยเด้อ ฮานอยติ มื้อนี้ ฮานอย เอา อันมื้อวานนี่ก็เข้าถึงลาวพัฒนา ลาวพัฒนา เอา 15 กับ 14 จับใส่กันถืกเลย เอาจังซี่พี่น้อง เอาเลขนี่ล่ะ เอาโชคดีมีตังค์ทุกคนเด้อ เอาเสี่ยงเบิ่ง บ่ต้องไปซื้อหลายเลข ซื้อ คันว่านอยก็คือซื้อแต่นอย บ่ต้องไปซื้ออันอื่น มันสิเปลืองตังค์ มันสิเปลืองตังค์ ซื้อตัวอันเดียว เพราะว่าข่อยเสี่ยงทายว่ามันสิมานอยก็คือมานอยเด้ คันข่อยว่าเสี่ยงทายว่าสิมาลาวก็คือมาลาวเด้ บ่ต้องไปซื้อหลาย หวยสายหลายอัน โอเค ขอโชคดีมีตังค์